มาพูดถึงนะตำไทยนะวันนี้ออน,นี้มีม,มีมันที่หนึ่งมันมีอมสินด้วยเนาะมนไม่รู้ว่าได้ลงให้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูเนี่ยก่อนเด้อไม่ได้ลงจะขอขอขอัพในเครื่องก่อนมีอมสินไหมเนาะโอ้มีอ่ะอมสินนะครับวันนี้ให้อย่างนี้เลยพี่น้องเม็ดเดียวเลยนะสามห้าสองนะครับวิ่งรูดห้า ตัวจอตามนี้เลยถาท้ายเพราะมันได้ถางเดียวอจะเลยผูกมัดกันนะครับอันนี้คือออมสินน,นะครับประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนทันไหมเล่วิ่งเงินล้านนะครับแต่ไม่มาให้หน้าเพีย เออหน้าหน้าหน้าเพียดน,นี้เนาะให้เป็นในกลุ่มหวยไฟฟ้าของอาจารย์แล้วก็ในห้องแลวทางห้องลายนะก็กระจายไปทั่วโลกออนไลน์แล้วละ่ะนะใครมีใครเห็นใครทราบบ้างเนาะเล็กวิ่งเงินลานอาจารย์มัดบอกกคมักบอกนี่คือฟันตัวเดียวนะย่าไม่ทำ ทำาไฟ้าถ้าทำาไฟ้าจะสับสนเพราะว่าไบฟ้ามันจะมีตัวเด่นสองตัวตัวหนึ่งเด่นบนตัวหนึ่งเด่นล่างเราก็เลยคิดว่าระหว่างบนทั้งบนทั้งล่างตัวไหนที่มันโอกาสสูงมาได้ทั้งบนทั้งล่างเราจับตัวนั้นมาเป็นตัวฟันนะครับก็ได้ตัวนี้นะครับชุดเต็มนะ นะตามนี้พี่นอนะ้องหนักคอนะครับนะตัวเน้นอาจารย์เน้นไปอยู่ที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะตามรเลขค้ายเลขสามตัวนะครับเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดแต่ว่าทุกหางนะหมัดเหมือดเออทุกหางเ่ยชอบหมดนะครับอหมักหนึ่งแล้วชอบมากด้วยนะครับทุกคนเพราะมันหวยมันออกวันเสาร์ที่หนึ่งด้วยขึ้น สิบเอ็ดข้ามด้วยไหมพี่น้องเดือนสิบสองอีกตั้งหากมาแรงใน,นหนึ่งสรุปให้ฟังตามนี้นะเอาทุกทุขหางนะครับพูดที่ทำอาจารย์ก็เอาทุกหางนั่นแหละหางนั่นนะเพราะว่าหางสุดท้ายนะ่ะมันตรงกับเลขยอดกระถินนะครับเอาเลขยอดกระถิน้นะเดี๋ยวจะเขียนให้เนาะ เลขยอดกระถินเด้อพี่น้องเด้อเบิงเด้อเดี๋ยวจะจขอจับนิดหนึ่งเลขท้ายยอดอเหลืองยังลเลยอยอดกระถินนะครับเด็ลงทไทยโดยอดซัมเนี้คือนี่ได้ได้เหมือนองเรียกอาจารย์เลย แต่อาจารย์ได้แค่เจ็ดหนึ่งแปดแต่ว่าหนึ่งหนึ่งเก้ามันมีอยู่นะครับอันนี้คือเลขยอดกระทินทัดนมอ,อมลองเอาไปพิจารณาเบ้งนะส่วนเลขทูบมันไม่ได้อยู่ในเครื่องที่ไลท์เดี๋ยวขอดูในเครื่องนี้ก่อน เดี๋ยวขอดูเด้ออ่าใครเอาเลขทูบเม่ฮันนี่เนาะเดี๋ยวนะ้ะหาดูก่อนมันอยู่ในเครื่องที่ทไปกันหลายวันนะพี่น้องไปไปจังหวัดอุบลเดี๋ยวนเครื่องนี้ข้อมูลมันทับถมกันใครเอาไหมล่ะอทีมหน่อยจะหาคนคนดูพี่น้อง หลังจากงานกระถินแล้วเนี่ยมันผาบมันหลายมีแต่ผาพงานกระถินอยู่ในเครื่องเต็มเดี๋ยวค้นหาก่อนมันสิเดี๋ยวสิดลำรับให้ฟังเด้อมันมันตรงกับรถเสรหลอมันไม่ใช่ทูบหรอกเพราะว่าอาจารย์ไปจับลูกปิงปองนะ ถ้าพาไปจุดทูบมันสิรอดไมโดนนะครับเพราะว่ากัวทูบมันจะหมดเพราะว่าไปทุกทีก็จะจุดจุดเลขเลขทูบนะก็เลยเจับลูกปิงปองนะที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับเส้นซิสเกตอุบลน,นะนะป๊มเลขนี่เด้อพี่น้องเด้อสิกลับนากอร นะครับมันเป็นสองเก้าเก้านะเก้าสองตัวมันก็คือสองเก่าและเก้าเก่าไมเดี๋ยวนะและ,ะท่านปอนะและใครจำหมายเลขทะเบียนรถนะครับรถอัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระพี่นางเจ้า สริกิจนะครับพระบรมราชินีนาถในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพ่าพันปีหลวงพได้จักเนี่ยเห็นกับซิโอได้ป่นเนี่ยมันไปจับมากเนี่ยก็เลยแชปไว้ตามนี่พี่น้องอ่ะเทียบเท่ยงก,กันกับเลขติงปองมีกี่อือคนว่าเลขอะไรนะ,ะซูมให้ดู มันตรงกับเล็กปิ่งป่องมีกี่ด้วยะอืเห็นว่ามันอันนระบบชินองอ่อันนี้นะครับในส่วนแนวทางของรัฐบาลมันเป็นสองอย่างในเมื่อคิดว่ามันตรงกับเล็ก ปิงปองที่ไปจับตัวนี้นะมีโอกาสแชบไว้นะปิดรับหมดแล้วคาเลกนี่เห็นว่าอ่ก็ดีเนาะเพราะว่า,วาจัดไว้ตัดผุนนะครับก่อนเพิ่นสิทิ์สินประชนกนะ่อนสิเห็นนะครับก็ลาตเตอรี่ก็ซื้อไว้ยุดอกเพราะว่ามันซื้อบริกรับนะกับก็คือกับแค่สองเก้านี่ยเออนะครับอันนี้ก็มาล่าสด ช้าเนาะเจอกันช้ากันเลยว่าพออืก็เลยไม่มีโอกาสด้ไดเบาแต่ในห้องแนวทางก็ส่งเข้าไปตั้งแต่วันแรกนั่นแหละตั้งแต่มาจากอุบลเดี๋ยวก็จะไปทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับใกล้วันนะก็ว่าหวยว่าวันที่หนึ่งวจะวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดนะพอเดือนนี้มันมีสามสิบเอ็ดวันเนาะตุลาคมนะครับประมาณนี้เนี่ย ครบหมดแล้วเนาะนะครับในส่วนของรัฐบาลก็ออมสินรัฐบาลแบ่งปันกันไปล่องหาเสียงโชคเบิงพี่น้องนะครับเกิดไม่โชคมิลาบนะในทําบุญน้ำกันนะครับ